ปีนี้ราคาอาหารแพงขึ้นเท่าตัว ใครก็มองว่าเป็นเพราะเงินเฟ้อและเจอพิษเศรษฐกิจ แต่ที่จริงแล้วสาเหตุหลักที่ดันให้ราคาอาหารมีราคาแพงขึ้น มาจากภาวะสภาพอากาศแปรปรวน หรือที่เรียกว่า Climate Change ซึ่งเป็นปัญหาที่ถูกมองข้าม เพราะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว สภาพอากาศแปรปรวนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนเรา ปัญหาด้านความร้อนและความแห้งแล้ง ซึ่งรวมถึงปรากฏการณ์เอลนีโญในปีนี้ ส่งผลให้ผลผลิตด้านการเกษตรและปศุสัตว์ได้น้อยลง แต่ความต้องการการบริโภคของประชาชนยังคงมีเท่าเดิมและมีแนวโน้มมากขึ้น สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคระบุว่าจากการเปรียบเทียบดัชนีราคาผู้บริโภคของไทยหรือคอ ซี พี ไอ ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในหมวดอาหารที่เฟ้อขึ้น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มีสาเหตุหลักมาจากปัญหาสภาพอากาศร้อนจัดและขาดแคลนน้ำ ผลจากสภาพอากาศแปรปรวนรวมถึงปัจจัยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงปรับตัวสูงขึ้นจากตลาดโลก ซึ่งตามกลไกทางตลาดพื้นฐาน หนึ่งในสาเหตุจากเงินเฟ้อมาจากความต้องการสินค้าในตลาดมีมากกว่าจำนวนสินค้า จึงดันให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น หรือ demand มีมากกว่า supply สุดท้ายเมื่อสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ที่เป็นวัตถุดิบต้นน้ำ ต้นทุนการผลิตมีราคาสูงขึ้น ก็ย่อมส่งผลให้ราคาอาหาร เช่นข้าวสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยว ข้าวแกง หรืออาหารอื่นๆ ต้องปรับตัวสูงขึ้นตาม ปัจจุบันมีสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ไทย ราคาพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมไปหลายชนิด แต่ที่กระทบกับคนไทยมากที่สุดมี ห้า ชนิด อาทิ หนึ่ง ข้าว ราคาข้าวเปลือกนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าสูงที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ปีนี้ราคาข้าวสูงประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อตัน ราคาเฉลี่ยล่าสุดเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยคาดว่า ปีนี้ภาวะสภาพอากาศแปรปรวนอาจรุนแรงมากขึ้นอีก จากผลเอลนิโยและลานิญาที่ทำให้เกิดน้ำแล้งและน้ำท่วมในปีเดียวกัน ส่งผลต่อการผลิตข้าวของไทยทั้งสามภาคอาจลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สามสิบจุดสี่ ล้านตันต่อปี สอง ไข่ไก่ เดือนเมษายนที่ผ่านมา ราคาไข่ไก่มีการปรับตัวขึ้นถึง สอง ครั้งในเดือนเดียว โดยผู้เลี้ยงไก่ระบุว่า จากผลอากาศร้อนทำให้ไก่ออกไข่ได้ลดลง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเดือนเดียวกันราคาไข่ไก่ขึ้นไปแล้ว สิบสอง บาท ทำให้ราคาไข่ไก่เฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่แผงละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท หรือตกฟองละ สามบาทแปดสิบ สตางค์ สาม พริก ราคาพริกขี้หนูสวนปัจจุบันอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม ปรับขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้พริกขาดตลาดต้องนำเข้าจากเวียดนามมาขายในตลาดประเทศไทย สี่ เนื้อหมู ต้นเดือนเมษายนมีการปรับขึ้นราคาเนื้อหมูหน้าฟาร์มถึง สี่ ครั้ง โดยปรับขึ้น สิบสอง บาทในเดือนเมษายน และปรับขึ้นอีก สอง บาทในเดือนพฤษภาคม รวมแล้วปัจจุบันราคาหน้าฟาร์มจะอยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม และ ห้า เนื้อไก่ กรมปศุสัตว์แจ้งปรับราคาไก่เนื้อเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม จากเดิม สี่สิบสาม บาท เนื่องจากปัญหาต้นทุนอาหารสูงขึ้น นอกจากนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังพบว่าสภาพอากาศร้อนในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาผักกว่า สิบ ชนิดปรับสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิ ผักชี ขึ้นช่าย แตงกวา ถั่วฝักยาว มะระจีน คะน้า ต้นหอม ซึ่งกระทบต่อค่าครองชีพทุกห่วงโซ่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยกว่า ยี่สิบสี่ ล้านครัวเรือน ธุรกิจร้านอาหาร หกจุดแปด แสนล้านราย หรือแม้แต่ธุรกิจแปรรูปอาหารจากผักและผลไม้กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายทั่วประเทศ ราคาอาหารแพงอาจเป็นสัญญาณเตือนที่เป็นรูปธรรมที่สุดให้กับคนไทยรู้ว่า โลกร้อนสภาพอากาศแปรปรวนนั้น ส่งผลและเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราโดยตรง และในอนาคตอีก ห้า ปีข้างหน้า หากเรายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศได้ ราคาอาหารที่คนไทยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะต้องกินข้าวจานละกี่บาท ลองคำนวณคร่าวๆ ด้วยการใช้อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในการคาดการณ์ ราคาต้นทุนข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยสามารถแยกรายละเอียดราคาได้ดังนี้ เรามาดูส่วนผสมและราคาต่อหน่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะทำเมนูข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวออกมาเป็นดังนี้ ต่อมามาแยกส่วนผสมต่อจานออกมาเป็นดังนี้ เรามาคำนวณราคาต้นทุนกระเพราหนึ่งจานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำปริมาณที่ต้องใช้ต่อครั้งหารด้วยราคาต่อหน่วยออกมาเป็นดังนี้ เมื่อราคาต้นทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเท่ากับ สองบาทห้าสิบสตางค์ บวก หนึ่งจุดสองศูนย์ บวก ยี่สิบ บาท บวก ศูนย์จุดศูนย์สาม บวก ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ บวก หนึ่งจุดสองห้า บวก หนึ่งจุดสองศูนย์ บวก หนึ่งจุดห้าเก้า บวก สามจุดแปดศูนย์ และบวก สองจุดแปดศูนย์ ราคากะเพราหมูสับไข่ดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่จานละ สามสิบห้าบาทเจ็ดสตางค์ ต่อมามาคำนวณต้นทุนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยใช้สูตรคำนวณมูลค่าในอนาคต ราคาต้นทุนข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวจะอยู่ที่จานละ สี่สิบบาทหกสิบห้าสตางค์ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมต้นทุนค่าแรง ค่าแก๊ส และค่าไฟ หากรวมทั้งหมดและบวกผลกำไรต่อจานแล้ว คุณคิดว่าราคาข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีราคาเท่าไหร่ จะให้เข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิม ลองเอาราคาจากร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่จานละ สี่สิบห้า บาท แต่หากในร้านอาหารตามสั่งทั่วไป จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทถึง หกสิบ บาทต่อจาน ลองนำราคาปัจจุบันมาคำนวณสูตรราคาตามเดิม เราอาจจะเห็นราคาข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สูงถึง หกสิบเก้า บาท ห้า สตางค์ต่อจาน